สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ ใจหายคือกันเด้อยู่นำกันมาโดนนี่ <laughs> พุ่นเพิ่นมายิ้มยิ้มนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เพิ่นมายิ้มมาปั่นรถไปใส่ เอ้ยดีใจอันเพิ่นอันข่อยกับใจเปรี้ยวๆอยู่หั่นแหล้ว <laughs> ของเจ้าก็ปล่อยไปใช่ไหม ก็เลยมาเอานี้ โอ้ปล่อยรถเก๋งไปมาเอารถใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมคุ้ม คุ้มใช้ได้คุ้ม ขนของไปไล่ไปนานี่โอ้ยสบาย อันนี้พอดีเราจะเกษียณ เกษียณแล้วอันหมอก็อยากเที่ยวก็เลยอยากได้รถ7ที่นั่ง
นี่อายุเท่าไหร่
เออ มันก็ต้องปล่อยอีกคันนึงออก มันไม่ปล่อยก็ไม่ได้เนาะ เพราะมันมีอย่างนี้แล้ว อันนั้นก็เอาไว้ขนของแกเอาไว้ขนของไปไล่ไปนา ก็จะซื้อมือสองเหมือนกัน ไม่เอามือหนึ่งหรอกมันแพง ประหยัดตังค์ได้ตั้งเยอะ
แต่เมื่อก่อนแบบนี้ ติดที่นั่งมันก็
ดีๆ ถูกมาก ถูกมากพี่ บอกโอ๊ยคุ้มไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะอะเราเอาไปใช้งานเนาะเราไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ประหยัดตังค์ไว้ทำอย่างอื่นใจหายอยู่เด้อลูกเด้อ ไปค้ำไปคูนเพิ่นเด้อ ไปดีๆ มาดีๆ ไปขนเงินเข้าบ้านปลอดภัยทุกเส้นทาง รถก็บ่เคยมีอันหยังดอก สบายสบาย นั่งก็ได้กว้าง ปล่อยแล้ว พี่น้องปล่อยแล้ว โชคดีมีชัย เปลี่ยนล้อมาใหม่เพิ่นได้ดีอยู่ โชคดีอยู่เปลี่ยนยางมาใหม่ค่ะ ทั้งสี่เส้นเลย ซ้ำอีก5 ปีบ่ต้องเปลี่ยนเลยเด้ยางใหม่อะ เอ้ย ลูกสาวใหญ่ไปแล้วบัดนี้ ไปขนเงินขนคำเด้อ ไปให้โชคให้หมาน อันหวยก็ออกดีดีเด้อ <laughs> หวยก็ออกดีดี ออกดีคักหวยอันรถคันนี้ออกเรื่อย
ถูกหวยไม่ไล่
เออได้จริงๆนะเนี่ย เจ้าไปเว้าดีๆเด้เนี่ย เพิ่นคูณคือหยังนี่